สวัสดีครับ จี เอ็ม artto กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็มีทั้งของใหม่แล้วก็ของเก่าวนกลับมาขาย ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มีการันตีแล้วก็ได้ไม่ยากนะ เพราะว่าเป็นของที่อยู่ในกล่องสุ่มโทเค็นกล่องละ ยี่สิบห้า เพชร ที่จะเปิดขายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมยาวไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ของดีของเด็ดข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากชุดกันก่อนดีกว่านะครับ ข้างในจะมีชุดทั้งหมด สาม ชุดนะ เป็นชุดเก่าทั้ง สาม ชุดเลย ชุดแรกก็คือชุดนี้แหละ นี่ มีชื่อชุดว่า Brave Heart นะ ตัวนี้ความจริงจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสีแดงที่เอากลับมาขายก่อน ชุดนี้จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้น ไอ้ ห้า ชิ้นด้วยกัน ก็คือตัวเสื้อกางเกงรองเท้า ผ้าปิดปาก แล้วก็ทรงผม อันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆก่อนเนาะ ชึบชึบชึบ และแบบไกลๆ อารมณ์แบบเหมือนหัวโจก ตัวร้ายๆหน่อย จากนั้นเดี๋ยวเราให้ดูแบบเป็น ชิ้นๆ ชิ้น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  ปั๊บปั๊บปั๊บ หากันหา หา หาหาชุดว่ายน้ำหายอ่ะ ชุดว่ายน้ำหายอ่ะ ชุดว่ายน้ำหายจะแล้ว เอามาดูที่อะไรกันก่อนดี หน้ากากก่อนดีกว่า หน้ากากนี่ก็จะเป็นหน้ากากที่มีรูปหัวใจนะ ตรงกลางถ้าเกิดใครดูไม่ออกมันคือรูปหัวใจนะครับ มันจะเป็นตัวที่มีแบบเหมือนเป็นหน้าไพ่สี่สี่หน้า อันนี้เป็นหน้าหัวใจ และกางเกง กางเกงแบบเดบๆติดเกราะนิดหน่อย มีคำว่า heart หรือว่าหัวใจอยู่ที่ เอวด้วยนะ เป็นสายคาด ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือ เปลี่ยน ปั๊บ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  นี่นะ ส่วนแรกก็คือพาร์ททรงผม ทรงผมก็จะแบบโอ้ย ชีโดชีเดนะ อันนี้ ใครชอบแนวนี้ก็จัดการ พี่ไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่ทรงผม ส่วนตัวเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อ สีดำแดง ข้างหลังก็เป็นโลโก้หัวใจ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะสำหรับเสื้อตัวนี้ ออกมาที่แขนด้านซ้ายนะครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบหัวใจ หัวใจแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ดิจิตอลหน่อยนะ หัวใจแบบล้ำยุคหน่อย ไม่ใช่หัวใจแบบเดิมๆ เอ้า ส่วนรองเท้านะ รองเท้าจะเป็นสีดำแดงตัวนี้ ใส่กับชุดนี้ก็เข้านะ ตรงไหนวะ อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้จะราคาแปดสิบโทเค็นถ้าเกิดอยากแลกแต่ว่าถ้าเกิด ดวงดีก็ได้ไปก่อนอยู่แล้วนะเป็นแค่การันตีให้เฉยๆว่าแปดสิบโทเค็นได้แน่นอนชุดนี้ ต่อมาที่ชุดที่สองในกล่องนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นชุดเพลิงทมิฬนะผู้หญิงมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันมีเสื้อกางเกงกระโปรงรองเท้าแล้วก็ทรงผมตัวนี้ก็หลายคนน่าจะมีแล้วแหละนะทรงผมสวยมากๆเลยนะเป็นทรงผมหางม้าซึ่งมีทั้งสีเหลืองแล้วก็ปลายเป็นเหมือนเป็นไฟสีแดงตัวชุดดีไซน์นะครับก็จะมีแบบใส่ความเป็นไฟเข้าไปเป็นสิงโตไฟใช่ไหม ทั้งลายทั้งข้างหน้าข้างหลัง ซ่อนเกราะนะครับชุดนี้ ความจริงกระโปรงสวยมากเอาไปใส่ได้กับหลายชุด ตัวหัวก็เหมือนกันเดี๋ยวพี่ขอให้ดูนะครับบางส่วนนี่ อันนี้รีวิวง่ายเพราะว่าเปลี่ยนชุดง่าย นี่ทรงผม กระโปรง กระโปรงอย่างที่บอกว่าไปใส่ชุดอื่นก็ได้นะเป็นกระโปรงสั้นสีดำ รองเท้านะครับนี่ และสุดท้ายก็คือเสื้อเสื้อก็จะเป็นเสื้อแนวแบบจีนนิดนึง อันนี้หกสิบโทเค็นนะครับชุดนี้ ถ้ามีชุดผู้หญิงแล้วก็ต้องมีชุดผู้ชายด้วยนะชุดผู้ชายก็มีสี่ชิ้นเหมือนกันไม่รวมหน้าตาหน้าตาไม่เกี่ยวอันนี้หน้ามังกร หน้ามังกรก็เปิดจำหน่ายไปแล้วนะครับใครที่มีก็ ดีใครไม่มีก็รอต่อไปถ้าอยากได้ ตัวนี้ก็จะมีสี่ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมทรงผมก็จะเป็นทรงผมไฟเหมือนกัน เสื้อก็เป็นธีมเดียวกับตัวผู้หญิงแหละนะครับจะเป็นตัว คล้ายๆกับคุรันญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีลายไฟแต่งทั้งตัวเลยทั้งบนทั้งล่าง รองเท้าเท่มากนะรองเท้าเป็นรองเท้าแตะที่ไล่สีด้วยนะตรงหูหนีบเห็นไหม หูหนีบจะเป็นสีแดงไล่ไปสีเหลืองเหมือนเป็นประกายไฟเป็นเปลวไฟนะชุดนี้ธีมของชุดนี้ก็คือการที่เราเป็นไฟนั่นเอง ตัวนี้ชอบทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งรองเท้าเลยทรงผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปกติพี่ใช้ทรงผมแบบ ทรงผมแบบอนิเมะอนิเมะนะ ความจริงอันนี้ก็อนิเมะนะ แต่ไม่เข้ากับหน้าตัวนี้ไม่ชอบแบบทรงใส่ผมชอบแบบเออดูดิ หล่อปะล่ะ นี่ ความจริงเสื้อก็ใส่ได้ไอ้กางเกงก็ใส่ได้กับหลายชุดนะกางเกงเราชอบเอาไปใส่กับอะไรอะ พวกแบบเสื้อที่เป็นรอยสักใช่ไหม ก็ใส่ได้นี่สมมุติใส่กับสักดำนี่ใช่ไหม เท่จะตาย ไม่เอาเขาเปลี่ยนแต่ทรงผมพอชอบชุดนี้เท่ เอาฮะผมไม่เจอนี่นี่ นี่เท่จะตายเหมือนพระเอกการ์ตูน ชึบอ่ะ ชุดนี้ก็ราคาเท่ากันอยู่ที่หกสิบโทเค็นนะครับทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิงเลย นอกจากนั้นก็มีคอลเลกชันของอื่นๆที่เกี่ยวกับไฟมากมายกล่องนี้จะเป็นกล่องไฟมีกล่องดวงใจ Volcanic Blaze อันนี้นะครับจะราคาอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ สามสิบโทเค็นเท่านั้นกล่องอันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีคอลเลกชันอื่นๆอีกนะครับ skin อาวุธ ซึ่งจะมี skin Ice Wall ตัวนี้นะครับ skin Ice Wall ตัวนี้จะอยู่ที่หกสิบโทเค็นนะแล้วก็มี skin หมัดไม่ใช่ skin หมัดห้ามพูด skin หมัดยังไม่มาซะหน่อย skin นี่ skin กระทะนะครับ skin กระทะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบโทเค็น สวยมากๆเป็นเซตเดียวกันเลย นอกจากนั้นของดีของเด็ดในกิจกรรมนี้นะครับก็คือนี่ของใหม่ มีดหัวตัดหรือว่ามาเชเต้ที่มีไฟติดอยู่ถือในล็อบบี้ได้ด้วยตัวนี้อยู่ที่แปดสิบโทเค็นนะครับถ้าเกิดเราซวยจริงๆถ้าเกิดเราไม่ซวยก็ อาจจะยี่สิบห้าเพชรออกก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าแปดสิบโทเค็นนี่กี่เพชรนะครับถ้าดวงซวยแบบซวยมากๆเลยเปิดได้กล่องละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งโทเค็นเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองพัน เพชร ไม่เกินนี้แต่โดยปกติแล้วกล่องสุ่มโทเค็นเนี่ยมันจะมีทั้งหนึ่ง สาม ห้า สิบโทเค็นเพราะฉะนั้นน้องไม่ได้ได้แบบว่าหนึ่งโทเค็นตลอดเวลาหรอกมันต้องได้แบบสามโทเค็นห้าโทเค็นสิบโทเค็นบ้าง เพราะฉะนั้นราคาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีทางถึง สองพัน เพชรอย่างแน่นอนนะครับสำหรับมีดตัวนี้ เท่มากเป็นมีดไฟ ไหนๆเรามีแบบคาตานะไฟมีดไฟต้องมีมีดไฟนะมีกระทะไฟ รอบหน้าเอาไม้เบสบอลไฟมาด้วยไหมไอชวอไฟก็มี เป็นเซตเป็นเซตเดี๋ยวถือให้ดูนะครับอันนี้คือการถือให้ดูที่ล็อบบี้เห็นไหม เท่มากเลย อย่านะอย่านะถ้าเกิดพลาดไปนะ จะมางองแงนะอันนี้ช่วยไม่ได้นะชอบมีคนแบบว่าโอ๊ยไม่สวยอะพี่อาร์ตไม่เอาดีกว่า พอผ่านไปสักพักหนึ่งคนดังเอาไปใช้ คนดังเอาไปใช้ปุ๊บพี่อาร์ตเอานี่กลับมาขายให้หน่อยดิพี่อาร์ตผมอยากได้เนี่ยครับพี่อาร์ตแบบขอเอ่อเสื้อกางเกงอาริปโตครับพี่อาร์ตขอหัวบาวันครับขอเอ่อ เสื้อโบเคนครับขอกางเกงในแสนดีครับอะไรเงี้ยแหมพอคนดังเอาไปใช้นะครับก็อยากได้อยากมีกันนะแบบเสื้อ อาร์ ยู โอ เค นี่ประจำเลยนะ อาร์ ยู โอ เค แก้ว อาร์ ยู โอ เค แก้วนะ ถ้าอยากได้อย่าลืมซื้อตั้งแต่ตอนที่มันมีอยู่เพราะว่าถ้าเกิดมันวนกลับมาอีกทีพี่ก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาขายหรือว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาให้เราเป็นเจ้าของรอบนี้มีการันตีรอบหน้าอาจจะไม่มีการันตีก็ได้นะครับใครจะไปรู้เหมือนตัวคาตานะไฟที่มารอบแรกเนี่ยมีการันตีนะบอกเลยอยู่ในกิจกรรมที่มีชุดแรด้วยเป็นชุดแร็กนาร็อกผู้หญิงพอกลับมารอบสองรอบสามก็ไม่มีการันตีแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้อันนี้อย่าลืมไปจัดกันได้มีการันตีด้วย จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวเดี๋ยวเราดูนะครับไปแล้วบ๊ายบาย